มีนก นะครับ มากจริงๆนะครับ เพราะว่าที่มากเพราะว่าบินมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ ทั้งนกปากห่าวนกกระยาวนะครับ นกตีนเขียนนะครับ นะครับ แต่ นะครับมีเจ้าเหยี่ยว ครับ มาจับอยู่ที่ต้นไม้นะครับ บางครั้งก็จะบินมารบกวนนะครับ แต่นก ก็ไม่ยอมหนีนะครับ มากมายนะครับมืดฟ้ามัวดินไปเลยนะครับ นั่นนะครับ จะบินมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ สารพัดนกนะครับ ครับ เจ้านกเอี้ยงหอนก็มาด้วยนะครับ นี่ นะครับเจ้านกเอี้ยงมาเล่นด้วยใกล้ๆนะครับ นั่นนะครับ มากินอยู่ใกล้ๆนะครับ ตถาคต เป็นเพียง ผู้บอก จะถึงที่หมาย ต้องเดิน เอาเอง จากเห็น ภูมิภาค อันน่า รื่นรม สาโบก ครณี อันน่ารื่นรม ของเมือง ราชคฤห์ดังนี้ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกาใด ประพฤติธรรม สมควร แก่ธรรม ปฏิบัติชอบจริง ปฏิบัติ ตามธรรมอยู่ ผู้นั้นชื่อว่า ย่อม สักการะ เคารพ นับ ถือ บูชา ตถาคต ด้วยการ บูชา อันสูงสุดนะ ครับ นก เป็นจำนวนมากนะครับ เนื่องจากมาแล้วไม่หนีนะครับ แล้วก็ยังบินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นะครับโดยเฉพาะ กับเจ้านกกระยางนะครับ ไม่รู้นกกระยางอะไรนะครับที่ ท้ายทอยนะครับจะมีสีทองนะครับ แล้วก็นกกระยางลายนะครับ นี่นะครับยิ่งเจ้าตัวนี้ เข้ามาใกล้มากนะครับ นะครับเจ้านกกระยางก็มี หลายสีมากนะครับ ครับเจ้าตัวนี้ก็สีแปลกๆนะครับเทาๆนั่นแหละครับ สีเทาๆสวยมากนะครับ ครับบางทีร้องอยู่ดีๆ ก็จะมีงูมาก็มีนะ ครับนั่นนะครับนกกระยาง นกปากห่างนะครับ มืดฟ้ามัวดินนะครับ นั่นแหละครับ ก็อยู่ใน เนื้อที่ประมาณห้าหกไร่นะครับ จะมีแต่นกนะครับ ไม่หนีนะครับ คนถ่ายคลิป ก็หิวข้าวนะครับ ประมาณ สี่โมงได้นะครับ แต่ก็ หา เหตุการณ์ดีๆอย่างนี้ได้ยากนะครับ ที่สงสัยนะครับ ไม่แน่ใจเป็นวันพระหรือเปล่า นกเลยอยาก ฟังคำของ พระสัมพุทธเจ้านะครับ